มีไอเดียนะคะจากหนังสือเล่มหนึ่งชื่อหนังสือวิกนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้ทำนายว่าใครนะคะจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป เขาสามารถรู้ได้เลยว่าคนคนนี้เป็นเศรษฐีได้อย่างแน่นอน หรือว่าคนคนนี้ไม่ได้เป็นเศรษฐี คุณรู้ไหมว่าเขารู้ได้ไงว่าคนต่อไปจะเป็นเศรษฐีหรือเปล่า การที่เขานะคะจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเขาจะถามคนนี้เลยว่าคุณเนี่ยใช้เวลาวันหนึ่งไปกับอะไร เอาเป็นว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมติว่าคุณนอน 8 ชั่วโมงนะคะ วันหนึ่งเนี่ย 24 ชั่วโมงคุณหายไปแล้ว 8 ชั่วโมง คุณทำงานไปอีก 10 ชั่วโมงก็เป็น 18 ชั่วโมงแล้ว ชีวิตของคุณนะคะหายไปกับการเรื่องงานกับการนอนเนี่ย 18 ชั่วโมงแล้ว แล้วเวลาที่เหลือล่ะคะ เวลาที่เหลือของคุณใช้กับอะไร บางคนไถ Facebook บางคนไปปาร์ตี้ บางคนไปทำอะไรต่ออะไร ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานเลยนะคะ หรือว่าคุณนะคะไม่ได้เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปพัฒนาตัวเอง ไปสร้าง passive income หรือว่าไปพัฒนาเพิ่มพูนความรู้เพื่อจะต่อยอดธุรกิจของคุณหลายๆคนนะคะใช้เวลาหมดไป ดังนั้นแล้วดูไม่ยากเลยเห็นไหมคะว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่า หรือว่าในอนาคตของคุณจะรวยหรือเปล่า เพราะเพียงแค่ว่าคุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่าหรือเปล่า keyword มันมีอยู่ตรงนี้เองค่ะ หนังสือทั้งเล่มเนี่ยมันมี keyword แค่ตรงนี้เลยว่าคุณน่ะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าหรือเปล่าในการที่คุณน่ะจะเอาเวลาที่คุณมีในชีวิตของคุณนะคะ เอาไปใช้กับอะไร และนั่นแหละคือการที่คุณจะรู้ว่าคุณจะรวยหรือไม่รวย มันก็ตัดสินตรงที่ว่าคุณเอาเวลาไปใช้กับอะไรนั่นเองค่ะ คุณลิต้าขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ หาเวลาให้กับตัวเองบ้าง เพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนความสามารถ เพื่อที่จะให้คุณมีรายได้ มีรายรับที่เพิ่มเติมขึ้นค่ะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ในโลกของเรานะคะ มันหมุนไปแล้วนะคะ อย่ามัวใช้ชีวิตอยู่กับ safe zone ของตัวเองนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณนะคะก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มี passion ในตัวเอง คุณก็จะไม่สนุกกับชีวิต แล้วชีวิตคุณใช้ไปวันๆ มันก็หมดไปวันๆ อย่ารอว่าวันพรุ่งนี้จะมีจริงนะคะ เอาวันนี้แหละทำให้ดีที่สุดค่ะ